ครับผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองที่อยู่ต่างจังหวัดเข้ามาอาศัยในกรุงเทพมหานคร ไม่ต้องย้ายทะเบียนบ้านมาสามารถเปลี่ยนสถานที่พยาบาลได้แล้วนะครับ สปสช.ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับเชิญชวนผู้มีสิทธิ์บัตรทองที่อยู่ต่างจังหวัด แต่เข้ามาทำงานศึกษาเล่าเรียนพักอาศัยในกรุงเทพมหานครนะครับสามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวมาใช้สิทธิ์ที่กรุงเทพมหานคร เข้ารับบริการได้ทันที กรณีผู้ป่วยนอกรับบริการปฐมภูมิได้ทุกแห่ง กรณีเจ็บป่วยเกินศักยภาพหน่วยบริการ ยังคงต้องส่งต่อไปยังสถานพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลตามสิทธินะครับ
ทางนี้สปสช ค่ะได้เตรียมเครือข่ายรองรับการลงทะเบียนทั้งในคลินิกชุมชนอบอุ่น สามร้อย แห่ง และศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเก้า แห่ง ทั้ง ห้าสิบ เขตด้วยกันค่ะ ร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่นอกระบบ มาร่วมเป็นสถานพยาบาลรับส่งต่อ เพื่อรองรับการดูแลผู้ป่วยที่มีเหตุสมควรเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลอื่นได้ค่ะ ซึ่งขณะนี้ค่ะมีโรงพยาบาลเอกชนเข้าร่วมแล้ว สิบเจ็ด แห่งด้วยกันมีการขยายจำนวนเตียงสำรองเพิ่มถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เตียงค่ะ ลงทะเบียนผ่าน สาม ช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะ แอปพลิเคชัน สปสช เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการค่ะ สอง ค่ะ ที่ ไลน์ แอท เอ็น เอช เอส โอ เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเองค่ะ และช่องทางที่สามค่ะ ติดต่อด้วยตนเองที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่า สปสช ชั้นสอง ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารบีในวันและเวลาราชการด้วยค่ะ